สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ของธนาคารออมสิน ผ่านแอป Mymo เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดเจ็ด ใหม่ล่าสุดนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ เช่นเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ ที่เปิดให้ลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าพร้อมเพย์คืออะไร พร้อมเพย์คือบริการโอนเงินและรับเงิน มาตรการใหม่ตามนโยบายรัฐที่ช่วยให้ท่านรับโอนเงินได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพียงแค่ใช้เบอร์มือถือ หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผูกกับบัญชีเงินฝากธนาคาร จะโอนเงินให้กันก็แค่บอกเบอร์มือถือเลขประจำตัวประชาชน ไม่ต้องถามเลขบัญชีธนาคาร หรือชื่อธนาคารให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ จะรับเงินคืนภาษีหรือสวัสดิการจากภาครัฐ เช่นเงินเยียวยา เงินก็จะส่งตรงเข้าบัญชีตามเลขประจำตัวประชาชนที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมเมื่อโอนเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท และค่าธรรมเนียมถูกกว่าการโอนแบบปกติมากนะครับ มาถึงขั้นตอนการลงทะเบียนพร้อมเพย์ในที่นี้ผมขอใช้แอป Mymo ของธนาคารออมสิน หากท่านมีแอปธนาคารอื่นก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้เช่นกันนะครับ ให้ท่านเปิดแอป Mymo ของธนาคารออมสินขึ้นมา แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย กดคำว่าเมนูอื่นๆ ตรงนี้นะครับ กดคำว่า จี เอส บี พร้อมเพย์ตรงนี้นะครับ อ่านรายละเอียดแล้วกดลงทะเบียนตรงนี้นะครับ อ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดติ๊กถูกตรงวงกลม แล้วกดยอมรับตรงนี้นะครับ ให้ท่านเลือก ไอ ดี สำหรับสมัครพร้อมเพย์ ในที่นี้ผมเลือกหมายเลขประจำตัวประชาชน เหตุผลเพราะว่าเมื่อทางรัฐบาลมีมาตรการเยียวยาต่างๆ เช่นเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ทางรัฐบาลจะโอนเงินในรูปแบบพร้อมเพย์เป็นหลัก และหมายเลขพร้อมเพย์ใช้หมายเลขประจำตัวประชาชนเป็นหลักนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าหากท่านผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนไว้กับธนาคารอื่นแล้ว ท่านไม่สามารถที่จะผูกกับธนาคารออมสินได้นะครับ วิธีแก้ให้ท่านเข้าไปยกเลิกพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับธนาคารอื่นนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดถัดไป เลือกบัญชีเพื่อผูกกับหมายเลขประจำตัวประชาชน ในกรณีท่านมีหลายบัญชี ก็สามารถเลือกได้ แต่ในรูปนี้ผมมีบัญชีเดียว กดเลือกแล้วกดถัดไป สมัครพร้อมเพย์สำเร็จ หากท่านต้องการจะยกเลิกพร้อมเพย์ให้ท่านทำตามเหมือนขั้นตอนแรกทำการยกเลิกได้เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการลงทะเบียนพร้อมเพย์ผ่านแอป Mymo ของธนาคารออมสิน ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ท่านทำความเข้าใจสักเล็กน้อย ท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนพร้อมเพย์ผ่านแอป Mymo ของธนาคารออมสินได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายดายนะครับ หากท่านมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก และลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ